นี่เลยครับทุกคน Super One Prototype รถไฟฟ้าขนาดเล็กดีไซน์น่ารักกระทัดรัด ขึ้นบนแพลตฟอร์มเดิมในรหัส N Series แต่ปรับใหม่ทั้งคัน มีการตีโป่งด้านข้างทำให้ตัวรถดูมีความสปอร์ตมากขึ้น รถยนต์ไฟฟ้า 100% มาพร้อมกับ Boost Mode ในรหัส Super One Prototype ตัวใหม่นี้นะครับ เป็นการเพิ่มแรงม้าได้ชั่วคราวในการกด Paddle Shift เพื่อเพิ่ม Boost Mode ขึ้นมา นอกจากนั้นแล้วนะครับ ตัวรถมีการทำเกียร์สังเคราะห์ได้ถึง 7 สปีดนะครับ เป็นการปรับที่ feeling คล้ายๆกันกับในเจ้า Hyundai Ioniq 5N และมาพร้อมกับ Active Sound Control สามารถปรับเสียงทั้งด้านในและด้านนอกได้เพื่อเพิ่ม feeling ในการขับขี่ ให้มีความสนุกสนานมากขึ้นในตัวถัง Super One Prototype แบบนี้คันเล็ก น่ารักเนี่ยตีโป่งแบบนี้และดูค่อนข้างที่จะเท่สวยงามไม่แพ้ใครแน่นอนครับ ล้อขนาดใหญ่ รถคันแค่นี้ล้อขอบ 16 นะ 205 45 R16 ยาง Advan Fiva ทำมาสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะและเน้นความสปอร์ตด้วย ดูเบรกคาลิเปอร์สีแดงด้วยอย่างเท่ ด้านหน้ากระจังหน้าเป็นแบบ Eco Friendly ทำมาจากวัสดุรีไซเคิลหมดเลย ไฟหน้าวงกลมแบบนี้สวยงาม ด้านหน้าวัสดุรีไซเคิลพร้อมกับช่องรับอากาศสำหรับแบตเตอรี่ และตัวเปิดช่องชาร์จ เท่มาก